เอยโจสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเรามีข่าวสารเกี่ยวกับข้อมูลหลุดของการนำกลับมาขายของสกินที่ต้องบอกว่าเป็นสกินเจ๋งๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลหลุดเหล่านี้นะครับก็ได้มาจากนักขุดไฟ shrugtal นั่นเองนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าสกินที่จะถูกนำกลับมาขายในอีกหนึ่งรอบในช่วงคริสต์มาสนี้นะครับมีสกินอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ let's go ซึ่งจากข้อมูลหลุดของเซตสกินที่จะถูกนำกลับมาขายในเร็วๆนี้นะครับผมอันที่น่าสนใจอย่างแรกนะฮะมีชื่อว่า Always Bundle นะครับ Always Bundle นี้นะครับผมเป็นเซตสกินของ Bloodhound นะครับที่ถูกนำมาขายในเกมตอนซีซั่นสี่นะครับผมซึ่งต้องบอกว่ามันนานมากๆแล้วนะฮะซึ่งในเซตสกิน Always Bundle เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสกินต่างๆของ Bloodhound นะครับซึ่งสกิน Bloodhound อันนี้นะครับผมเป็นสกิน Bloodhound ที่อยู่ในเนื้อเรื่องนะครับที่ทาง Apex เนี่ยเขาลงคลิปวิดีโอเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ลงไปนะครับซึ่งเป็นวิดีโอเกี่ยวกับความเป็นมาของตัวละคร Bloodhound นั่นเองนะฮะแล้วก็รวมถึงสกินปืนแล้วก็แบนเนอร์อะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็มีสกินตัวละครอื่นนิดหน่อยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นสกินที่เจ๋งมากๆเลยนะครับผมค่อนข้างจะ Exclusive มากๆ พอๆกับสกิน Wraith Voidwalker เลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าเมน Bloodhound หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะอยากได้กันนะครับรวมถึงคนหนึ่งด้วยนะครับที่ช่วงนี้เนี่ยเล่น Bloodhound บ่อยนะครับซึ่งสกินนี้เนี่ยก็น่าสนใจมากนะฮะโดยเฉพาะสกินของ Vice Warrior นะครับผมที่ Bloodhound เนี่ยมาในรูปแบบของนกฮูกนะฮะซึ่งต้องบอกว่ามันเท่มากจริงๆนะครับผมสำหรับสกินนี้นะครับก็รอติดตามกันดูนะครับสำหรับสกิน Always Bundle แล้วก็สกินต่อมานะครับที่จะถูกนำมาขายนะครับสกินนี้นะครับผมไม่ใช่สกินเก่านะครับแต่ก็คล้ายๆอันเก่านิดนึงนะครับเป็นสกินของตัวละครขวัญใจมหาชนอย่าง Wraith นะครับโดยสกินนี้นะครับมีชื่อว่า Fate Walker นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับโปะเชะนะครับผมเป็นสกินของ Wraith ที่เป็นการ recolor จากสกิน Voidwalker นะครับผมซึ่งทำให้สีเนี่ยจากสีขาวนะครับกลายเป็นสีน้ำเงินนะครับผมสลับกับสีทองหน่อยๆนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเท่มากๆเลยนะฮะและนอกจากจะมีสกิน Fate Walker สีน้ำเงินอันนี้แล้วนะครับผมก็ยังมีสกิน Fate Walker ที่เป็นสีดำอีกด้วยนะครับเป็นสีดำสลับกับสีทองนะครับซึ่งอันนี้ก็เท่มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบสีแบบสว่างๆอยากได้สีทึบๆนะฮะ Fate Walker สีดำสลับสีทองอันนี้เลยนะครับต้องบอกว่าดูแบบดูเข้มอะนะฮะซึ่งโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมคิดว่าสกิน Fate Walker ทั้งสองอันที่จะถูกนำมาขายในเร็วๆนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสีน้ำเงินสีดำอันนี้นะครับผมคิดว่ามันสวยกว่า Void Walker ที่เป็นสีขาวอีกนะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะซึ่งแน่นอนครับผมว่า Main Wraith เนี่ยไม่น่าพลาดนะครับสำหรับสกินแบบเท่ๆแบบนี้นะครับซึ่งราคาเนี่ยก็เอาไปลุ้นกันนะครับในตอนที่มันมาขายนะว่าจะถูกหรือจะแพงยังไงแต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยราคาคงไม่ใช่เบาๆแน่นอนนะฮะแล้วก็สกินที่ผมนำเสนอมาทั้งหมดที่จะถูกนำกลับมาขายในเร็วๆนี้นะครับจะถูกนำกลับมาขายในช็อปของเกม Apex Legends ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานี้นะครับก็ก่อนคริสต์มาสนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งก็เตรียมเงินในกระเป๋ารอได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสกินที่ต้องบอกว่าเฮ้ยในส่วนของ Bloodhound เนี่ยก็ขายตั้งแต่ซีซั่นสี่นะครับแล้วก็กลับมาขายตอนซีซั่นนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากได้มันแน่นอนนะครับและในส่วนของสกิน Wraith อีกนะครับที่ต้องบอกว่า Wraith เนี่ยเป็นตัวละครที่คนน่าจะเล่นเยอะที่สุดในเกม Apex Legends เลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็คงจะต้องการสกิน Wraith อันนี้อย่างแน่นอนนะฮะซึ่งก็ไม่มีอะไรจะพูดอะคือแม่งเท่จริงๆอะนะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บๆ
ジョルノ・ジョバ。